เด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ มาสิปากกา เงียเบิ่งเงียพี่น้องปูอัดถึงเงียคนเงียปลาไปเบิ่ง เบิ่งกัน โอ้ยหลุดแล้วโอ้เงียเฮียเงียเฮียพี่น้องโอ้เอาไปไปนึงไปนึงไปนึงใส่เงียไม้ก่อนใส่เงียไม้ก่อน นี่ปูอัดพี่น้องปูอัด โอ้เงียหลุดเบ็ดเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเสียบดีๆก่อนเสียบดีๆก่อน
หล่อมันหล่อมัน
เอาอันนั้นว่าหันอ้อยว่าหันอ้อย
อืมอืม
อ้อยเงีย วันนี้ละของแท้พี่น้องเว้ย เดี๋ยวเด้อ ไล่สายไล่เบรกก่อนพี่เห็นละเห็นฟูละ
บักเอฟ อู้ขาด
หลุดหลุดหลุดพี่น้อง
รุดบ่
โอ้ย
เออ
เดี๋ยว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 ไม่สามไม่สามพี่น้องแก้มือแก้มือ บ่หันน้อยบ่มันมันบ่อื่นเลือดบ่
อืม
ใหญ่ๆไปเลยพี่น้องไปเลยไปเบิ่งเบิ่งกันเบิ่งกัน
อืม
โอ้เสร็จละ
เอฟเอฟ
ปลาเบ็ดก็มีครับ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้คุยบ่ได้คุย เทียบฝ่ามือดูพี่น้อง แม่มึงกู
บักเอฟบักเอฟ
โอ้ยปวดหัวปวดหัวเดี๋ยวไปไปก่อน ใส่ละม้วนไปใส่ละ